สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะมาพบกับคุณครูง้ออีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆคะที่บ้านของเด็กๆปลูกต้นไม้กันหรือเปล่าคะอะไรนะคะปลูกเหรอคะ ต้นอะไรบ้างคะ มะม่วง อะไรอีกคะกล้วย มะยมโอ้โห น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆค่ะก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของต้นไม้วันนี้คุณครูเงาะมีเพลงต้นไม้มาฝากเด็กๆค่ะ ฉันคือต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านใบ ดูสวยงามตา บ้านของฉันคือป่าสัตว์นานาอาศัยพักพิงหน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็นอาหารให้เราทุกคนได้แบ่งกันช่วยฟอกอากาศให้โลกเราฉันคือต้นไม้ เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ เป็นยังไงล่ะคะเก่งมากเลยค่ะคุณครูง้อเห็นเด็กๆทุกคนนะคะเต้นตามคุณครู แล้วก็ยังร้องเพลงอีกค่ะเอ๊ะในเพลงพูดถึงอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะพูดถึงต้นไม้นะคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับตัวเราเหมือนกับสัตว์ ค่ะ ตัวของเรานะคะเจริญเติบโตได้ก็เพราะ พ่อแม่ใช่ไหมคะส่วนต้นไม้เจริญเติบโตได้ ก็ต้องอาศัยการดูแลนะคะต้นไม้จึงจะเจริญเติบโตได้ค่ะต้นไม้เกิดจากเมล็ด ค่ะเมื่อเมล็ด ปลูกลงไปยังใต้ดินเมล็ดก็จะเริ่มงอกมีรากแก้วอย่างลึกลงไปในใต้ดิน จากนั้น เมื่อได้น้ำได้แร่ธาตุ เมล็ดพืชก็จะเริ่มงอกมีใบ เลี้ยงเล็กๆนะคะสองใบโผล่ขึ้นมา แล้ว ก็มีลำต้นเริ่มสูงขึ้นแล้วก็มี ใบเลี้ยง มากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดนะคะต้นไม้ต้นนั้นก็จะเติบโตขึ้นค่ะ ค่ะ ต้นไม้กินอาหารทางรากส่วนเรากินอาหารทางไหนคะเด็กๆทางปากถูกต้องแล้วค่ะรากนะคะของต้นไม้ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยจะดูดซับน้ำต้นไม้นอกจากจะได้น้ำแล้วนะคะเด็กๆยังต้องมีการใส่ปุ๋ยดูแลรดน้ำพรวนดินนะคะต้นไม้ต้นนั้นก็จะเจริญเติบโตขึ้นมามีลำต้นที่แข็งแรงมีกิ่ง มีก้าน มีใบที่เขียวชอุ่มเอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆออกไปดูต้นไม้กันค่ะ ค่ะเด็กๆค่ะเราก็มานอกสถานที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูประเภทของต้นไม้กันนะคะประเภทต้นไม้มี2ประเภทนะคะเด็กๆอันนี้เรียกว่าประเภทของต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็มีประเภทของต้นไม้เล็กค่ะประเภทของต้นไม้ใหญ่เด็กๆสังเกตสิคะนี่ค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าต้นสะตือค่ะไหนลองพูดตามครูเงาะสิคะต้นสะตือ ค่ะต้นสะตือนะคะจะมีลำต้นที่ใหญ่เห็นไหมคะโคนใหญ่จะมีรากที่อยู่ใต้ดินที่หยั่งลึกซึ่งสามารถเนี่ยยึดกับดินทำให้ลำต้นนั้นตั้งตรงได้และไม่ล้มนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิ่งค่ะมีกิ่งเห็นไหมคะกิ่งที่ยืดออกมาจากลำต้น และ จากกิ่งที่ยื่นออกไปเราเรียกว่าก้านนะคะ พอก้านเสร็จแล้วก็จะเป็นใบ ค่ะและต้นไม้ใหญ่อีกประเภทหนึ่งนะคะนี่ก็คือต้นมะม่วงค่ะเด็กๆพูดตามครูเงาะค่ะต้นมะม่วงค่ะต้นมะม่วงก็จะมีลำต้นใหญ่นะคะมีกิ่งมีก้านมีใบเขียวชอุ่มเด็กๆรู้ไหมทำไมใบถึงเขียวได้ก็เพราะว่าอะไรนะคะใช่แล้วค่ะได้แสงจากดวงอาทิตย์ใบไม้ก็จะสร้าง เป็นการสังเคราะห์แสงค่ะทำให้ใบไม้นั้นมีสีเขียวค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะคุณครูเงาะก็อยู่ในสวนจราจรค่ะซึ่งมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะมาดูต้นไม้ประเภทต้นเล็กกันค่ะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะ
เอาละค่ะ
ต้นนี้ค่ะเรียกว่าต้นเข็มนะคะต้นเข็มเนี่ยจะจัดอยู่ในประเภทไม้ประดับค่ะซึ่งจะมีดอกนะคะเอาไว้ประดับให้เกิดความสวยงามค่ะ นอกจากต้นเข็มแล้วก็ยังมี นี่เลยค่ะเขาเรียกว่าต้นชบานะคะอันนี้ต้นชบาค่ะ
และประเภท
ต้นไม้ต้นเล็กอีกนะคะเด็กๆค่ะประเภทเล็กค่ะอันนี้ก็คือพลูด่างนะคะซึ่งเป็นไม้ประดับค่ะเด็กๆคงจะคุ้นชินนะคะคุ้นชินมากเลยเราเรียกว่าต้นพลูด่างค่ะประเภทต้นเล็กนะคะอีกประเภทหนึ่งค่ะนี่เลยค่ะเด็กๆค่ะ
ไปประเภท
เป็น ต้นไม้ประเภท พืชผักสวนครัวนะคะ เอ๊ะเด็กๆคุ้นชินไหมคะนี่ค่ะเขาเรียกว่ากระเพราค่ะต้นกระเพรานะคะใบก็จะมีลักษณะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะเด็กๆเอาละค่ะคราวนี้คุณครูง้อมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะเราจะไปตามหาต้นกันค่ะว่า ใบไม้ที่คุณครูง้อนำมาให้เด็กๆดูนั้นต้นเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะเรามาดูกันค่ะ ค่ะใบแรกเลยนะคะคุณครูง้อมีใบนี้ค่ะเด็กๆสังเกตใบนี้นะคะต่อไปค่ะใบนี้ค่ะนี่เลยค่ะ เอ๊ะเป็นใบของอะไรเนาะใครจำได้ ต่อไปค่ะใบที่สามค่ะอุ้ยใบนี้ค่ะเล็กค่ะ เล็กเลยนะคะเล็กขนาดนี้เลยค่ะแล้วมีกลิ่นด้วยนะคะ เอาละค่ะเราไปกันเลยค่ะเด็กๆเราไปตามหาใบนี้กันก่อนเด็กๆตามครูง้อมาเลยค่ะเราจะไปหา ใบนี้กันค่ะ ตรงไหนคะ อ๋อชี้ไปด้านนี้เหรอคะเอาเดินค่ะเดินค่ะมาค่ะ โอ้ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้นี่ค่ะถูกต้องเลยค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆครูด่างเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมต่อไปค่ะเด็กๆค่ะเรามาหาใบนี้กันค่ะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนคะ อะไรนะคะเดินตรงไปค่ะเดินมาเลยค่ะเดี๋ยว ต้น มะม่วงเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆปรบมือกับตัวเองหน่อยเอาละค่ะอีกหนึ่งใบค่ะ เราไปตามหาใบนี้กันนะคะใบนี้นะคะเป็นใบที่มีขนาดเล็กและถ้าเด็กๆอยู่ใกล้ๆนะคะเด็กๆจะได้กลิ่นด้วยค่ะ ไปทำอาหารได้ค่ะเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนาะ คะเด็กๆโอ้เด็กๆบอกใช่เลยเหมือนเลยค่ะถูกต้องแล้วอันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรคะเด็กๆลองตอบให้คุณครูง้อฟังสิคะอะไรนะคะ ใบกระเพราโอ้ ยอดเยี่ยมค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมไปเลยถูกต้องค่ะปรบมือหน่อย ค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะเราออกไปเรียนรู้ประเภทของต้นไม้มาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะมีประเภทไหนมาบ้างคะไหนเราทบทวนกันสิคะประเภทต้นใหญ่กับประเภท ต้นเล็กค่ะเอ๊ะเด็กๆคะ ต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะไหนเด็กๆลองบอกคุณครูง้อสิคะ อะไรนะคะ จากเมล็ดเก่งมากค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เอาเมล็ดไปปลูกแล้วก็มีอะไรคะมีรากงอกขึ้นมาใช่ไหมคะ ต่อจากมีรากงอกขึ้นมารากนั้นเราเรียกว่ารากแก้วนะคะเด็กๆค่ะ แล้วเป็นยังไงต่อคะ มีลำต้นขึ้นมา มีใบใช่แล้วค่ะใบนั้นเขาเรียกว่าใบเลี้ยงนะคะเด็กๆแล้วมาอีกอะไรนะคะโตขึ้นมาอีกมีลำต้นแล้วก็มีใบหลายใบเลยวิเด็กๆเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะเด็กๆค่ะแต่เอ๊ะเด็กๆไหนลองบอกคุณครูง้อสิคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างคะ อะไรคะ ราก อะไรอีกคะ ลำต้น อะไรคะ ใบ ดอก ผลอุ้ยเก่งมากค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมไปเลยค่ะตอบคุณครูง้อนะคะถูกหมดทุกข้อเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ การเรียนรู้เรื่องของต้นไม้นะคะเป็นไงคะกิจกรรมสนุกใช่ไหมคะแล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆดูแลต้นไม้ให้ดีนะคะ